ส่วนหนุ่มคนนี้นะคะไม่โสดแล้วคุณผู้ชมนั่นคือหนุ่มไนกี้ นิธิดลแต่ถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะยังไม่ได้ออกมาเปิดนะว่าคนนั้นเป็นใครนะคะแต่ก็บอกว่าขอเวลาในการศึกษาดูใจอีกสักหน่อยรับรองว่าเปิดตัวแน่นอนค่ะ เห็นนักแสดงหนุ่มหล่อไนกี้ นิธิดลค่ะลุยงานหนักแบบ7วันเต็มขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะมีเวลาหาสาวๆมาดูแลหัวใจหรือเปล่าเพราะไม่เคยเห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของหัวใจสักเท่าไหร่โดยงานนี้ค่ะ Gossipstarบันเทิงก็เลยจ่อไมค์ถามถึงสถานะหัวใจของหนุ่มไนกี้กันหน่อยโดยเจ้าตัวก็บอกว่าตอนนี้หัวใจไม่ว่างแล้วจ้ามีคนคุยแต่ว่าที่ยังไม่ได้เปิดตัวเพราะว่าอยู่ในช่วงของการศึกษาดูใจกันส่วนอนาคตจะเลื่อนสถานะยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีค่ะ
มีคนคุยแหละ แต่ว่ายังไม่ได้สำหรับผมก็ไม่ได้มองว่ามันจะยังใช่ไหมหรือจะรีบแต่งงานเร็วๆนี้ไหมอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าค่อยๆเรียนรู้กันไปแล้วกันเพราะทุกวันนี้มันตัดสินใจอะไรไม่ได้ครับถ้าแบบตัดสินใจเร็วเนาะบางครั้งมันอาจจะแบบว่าพลาดได้นะครับก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนานๆแล้วกันนะครับอยากหาคนที่เข้าใจเราจริงๆนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็นคนที่เป็นคนบ้างาน